ครั้งหนึ่งมีคุณยายอยู่ในบ้านปลายนาได้ข่าวยักษ์ร้ายจะมาจับเด็กไปทำไรไถนา ยายไม่รอช้ารีบท่องคาถานะโมตัสสะไล่ยักษ์ออกจากหมู่บ้านเรา ก้อนอึดได้ยินอยากช่วยคุณยาย เรียกเหล่าเพื่อนฝูงร่วมกันสู้ตาย ปลาดุกจอมโหดนกแสกจิกเจ็บ แมงป่องต่อยแสบพญาตะขาบกัดปวด พอถึงบ้านยักษ์เจ้ายักษ์หลับสนิท ตะขาบกัดจิกแมงป่องต่อยหลัง ปลาดุกงับปากนกจิก หัวพังยักษ์ตกใจตื่นลื่นอือหัวขมำ อยากร้องจากวิ่งหนีไปไกล ไม่คิดกลับมาอีกเลย จนตายยายยิ้มดีใจเด็กทุกคนปลอดภัยขอบคุณอึน้อยกับเพื่อนฝูงทั้งหลาย นะโม ตัสสะยักษ์มาทำไมนะ ทุติยัมปินะ โม ตัสสะนั่นมาอีกแล้วนะตติยัมปินะโมตัสสะนั่นมายังมาอีกงา ไปไป อย่าหาทำอย่าก่อกรรม จำขึ้นใจ สาธุสาธุสาธุ